โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน นี่ก็กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของมวลร้อยละนะครับ มวลร้อยละ ถ้าเรายังจำได้เนี่ยนะครับ มวลร้อยละมันก็จะมีรูปแบบโจทย์อยู่หลายแบบนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาดูรูปแบบโจทย์ที่เป็นปฏิกิริยาเคมีนะครับ เป็นปฏิกิริยาเคมี มาดูตัวอย่างข้อนี้นะครับเขาบอกสารประกอบชนิดหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วย องค์ประกอบนะครับ 3 ตัวก็คือ C H แล้วก็ O นะครับ นำสารนี้มา 2 กรัมนะครับนำสารนี้มา 2 กรัม อาจารย์เขียนตรงนี้นะครับ ก้อนกลมๆเนี่ยสารประกอบของเรา เอามา 2 กรัมนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเอามาทำการเผานะครับ เอามาเผา ถ้าเราเจอคำนี้นะครับคำว่าเผาเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องรวมตัวกับออกซิเจนนะครับ มันจะทำอะไรกับออกซิเจน ยกตัวอย่างเช่น จุดเทียนนะครับ เราจุดเทียนแล้วก็เอาแก้วไปครอบนะครับ เทียนนั้นเนี่ยนะครับมันจะติดแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็จะดับลง สาเหตุก็เพราะว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้ ในแก้วนั้นเนี่ยนะครับมันมีออกซิเจนในปริมาณจำกัดนะครับ เมื่อออกซิเจนหมดไป ปฏิกิริยาการเผาไหม้มันก็จะหยุดลงนะครับ ดังนั้นปฏิกิริยาการเผาไหม้มันจะต้องมีการรวมตัวกับออกซิเจนเสมอนะครับ ต่อไปได้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวแรกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ได้คาร์บอนไดออกไซด์จำนวน 4.4 กรัม และอีกตัวหนึ่งคือ H2O นะครับ H2O 2.4 กรัม นะครับ โจทย์สั่งว่าจงหามวลร้อยละของ C H แล้วก็ O นะครับ มาดูทบทวนอีกครั้งนึงนะครับโจทย์นำสารประกอบตัวนี้มา 2 กรัมนะครับ เอามา 2 กรัม โดยใน 2 กรัมเนี่ยมันมี C H แล้วก็ O โดยที่ไม่ได้บอกมาว่านะครับว่ามี C กี่กรัม H กี่กรัม O กี่กรัมไม่ได้บอกมา เอามาเผาแสดงว่าทำอะไรกับออกซิเจน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ 4.4 กรัม แล้วก็ H2O นะครับ 2.4 กรัม นะครับ นี่คือรูปแบบของปฏิกิริยาเคมี ทีนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้เนี่ย มันมาจากไหนนะครับ มันก็จะต้องเป็นชิ้นส่วนของ C ที่อยู่ในนี้ ถูกไหม นะครับ ในทำนองเดียวกัน H ตัวนี้ครับ H ตัวนี้มาจากไหนครับ มันก็จะเป็นชิ้นส่วนของ สารประกอบของเราที่หลุดออกมาเหมือนกัน หมายความว่า ถ้าอาจารย์หา C ที่อยู่ที่คาร์บอนไดออกไซด์ได้ มันก็คือ C ตัวนี้ ถ้าหา H ตรงนี้ได้ มันก็คือ H ที่อยู่ในนี้ นะครับ นี่คือรูปแบบโจทย์ แล้วเราจะหายังไงล่ะมาดูพร้อมๆกัน ตอนแรกครับเราหา C นะครับหาคาร์บอนจากคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ 44 กรัม มี C เป็นองค์ประกอบอยู่ 12 กรัม 44 มาจากไหนนะครับก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองนะครับ 44 ก็คือมวลโมเลกุล C12 บวกกับ O นะครับ 16คูณ2รวมกันได้ 44 44 กรัมครับมันมี C เป็นองค์ประกอบอยู่ก็คือ 12 กรัมตัวนี้ครับ นะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับคาร์บอนไดออกไซด์เขาบอกมามีแค่ 4.4 กรัมนะครับคาร์บอนไดออกไซด์บอกมามีแค่ 4.4 กรัม แสดงว่าใน 4.4 กรัมตัวนี้เนี่ยมันมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเท่าไหร่เราก็เทียบตัวอย่างไปนะครับ คูณขึ้นไปแล้วก็หารด้วยตัวนี้ นะครับก็ได้เท่ากับ 1.2 หมายความว่าในสารประกอบของเรา 2 กรัมเนี่ยนะครับมันมี C นะครับซึ่งเป็น C เป็นองค์ประกอบไปแล้วก็คือ 2 กรัม นะครับ ต่อไปหา H ครับหา H จาก H2O H2O 18 กรัมนะครับ18 กรัมมาจากไหนก็มวลโมเลกุลนั่นเอง H1 คูณ2บวกกับ O ก็คือ 16นะครับ รวมกันได้18 กรัมมี H เป็นองค์ประกอบอยู่ 2 กรัม ถ้า H2O นะครับโจทย์บอกมา 2.4 กรัมนะครับ เราก็เทียบประหยัดตัวอย่างไปคำตอบก็ได้เท่ากับเท่านี้นะครับนี่คือปริมาณของ H ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าสารประกอบของเราเนี่ยเราได้ 2 ตัวแล้วนะครับ2ตัวคืออะไรก็คือปริมาณของ C กับปริมาณของ H แต่องค์ประกอบของเราเนี่ยมันมี 3 ชนิดถูกไหมครับเบิร์ดย้อนกลับไปนิดนึงมี 3 ชนิดครับ C H แล้วก็ O เอามา 2 กรัม หมายความว่าใน 2 กรัมเนี่ยนะครับมันเป็น C ไปแล้ว 1.2 เป็น H ไปแล้ว 0.27 ที่เหลือก็ต้องเป็นของ O ถูกไหม เราก็หา O จากเอาปริมาณทั้งหมดตั้ง 2 ลบกับตัวนี้ ลบกับตัวนี้ ก็จะได้ 0.53 ทีนี้พอเราได้ปริมาณของแต่ละตัวแล้วครับเราก็มาหาร้อยละของ C ตัวแรกก็เอาปริมาณของ C ตั้งก็คือ 1.2 หารด้วยมวลของสารประกอบสารประกอบข้อนี้เขาบอกว่าเอามา 2 กรัมใช่ไหมครับเราก็หาร 2 คูณด้วย 100 รวมกันได้เท่ากับ 60% H ไฮโดรเจนนะครับก็เอาตัวนี้มายกมาใส่เลยปึ้งก็ให้ หารมวลของสารประกอบก็คือ 2 คูณด้วย 100 ก็ได้เท่ากับเท่านี้นะครับ 13.5% นะครับ <coughs> ตัวสุดท้ายนะครับร้อยละของ O นะครับก็เอาปริมาณของ O มายกมาใส่เลยนะครับหารด้วยมวลของสารประกอบคูณด้วย 100 นะครับ ทีนี้ สารประกอบของเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบ 3 ตัวใช่ไหมครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์3ตัวนี้รวมกันก็ต้องได้เท่ากับ 100 นั่นเอง นะครับ นี่คือการหา มวลร้อยละจากปฏิกิริยาเคมี นะครับ เราก็จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิกิริยาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ โอเค ดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างข้อต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่าสารประกอบ X นะครับ ประกอบไปด้วย Fe กับ S เท่านั้น มี 2 ตัวนะ มีก็คือ Fe กับ S เท่านั้นนะครับ เขาบอกว่านำสารนี้มานะครับ 0.253 นะครับ หมายความว่า อาจารย์ใส่ ทั้งก้อนนี้เนี่ยนะครับ ในก้อนนี้เนี่ยนะครับ เอามา 0.2536 กรัมนะครับ ซึ่งในก้อนนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบเพียงแค่ 2 ตัวคือ Fe กับ S เท่านั้น เสร็จแล้วเอามาทำปฏิกิริยากับอะไรทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจน นี่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับ บวกกับออกซิเจน ได้เป็นอะไร ได้เป็น Fe2O3 นะครับ ก็คือสารผลิตภัณฑ์ก็คือได้ตัวนี้มา 1 ตัว และอีกตัวหนึ่งก็คือซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือตัวนี้ จำนวน 0.708 กรัม นะครับ ดังนั้น เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเราดู Fe ตัวนี้นะครับ มันก็คือ Fe ที่อยู่ในก้อนนี้ ส่วน S ตัวนี้นะครับ มันก็คือ S ที่อยู่ในก้อนนี้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าอาจารย์หา Fe ตรงนี้ได้ มันก็จะเป็น Fe ที่อยู่ในก้อนนี้ ถ้าหา S ตรงนี้ได้ S ตัวนี้มันก็คือ S ที่อยู่ในก้อนนี้ นะครับ อันนี้คือแนวคิดนะ หายังไงมาดูพร้อมๆกันนะครับ หา Fe จาก Fe2O3 นะครับ Fe2O3 160 กรัม 160 กรัมมาจากไหนนะครับหามวลโมเลกุลนะครับ Fe มวลของมันก็คือ 56 นะครับ Fe ก็คือ 56 คูณ 2 นะครับ วงเล็บปิด เสร็จแล้วบวก O ก็คือ 16 คูณ 3 นะครับ ซึ่งรวมกันตรงนี้เนี่ยมันได้เท่ากับ 160 นะครับ ใน 160 ครับ มี Fe เป็นองค์ประกอบอยู่ 112 กรัม 112 กรัมมาจากไหนนะครับ ก็คือตัวเดียวเนี่ยมันเท่ากับ 56แต่ในสารประกอบของเราเนี่ยมันมี 2 ตัวก็คูณ 2 เข้าไปนะครับ ดังนั้นก็ได้เท่ากับ 112 กรัมนั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ Fe2O3 นะครับ โจทย์กำหนดมาจำนวนเท่านี้ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไปนะครับ ก็ได้ Fe ออกมาเท่ากับ 0.1181 นะครับ นี่ตัวแล้วได้แล้วนะครับ ดันไฮไลท์ไว้นิดนึง นี่คือปริมาณของ Fe นะครับ ได้แล้วตัวแรก ต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือหา S นะครับ S ซัลเฟอร์จากซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 64 กรัมนะครับ มาจากไหนอีก ซัลเฟอร์ก็คือ 32 บวกกับ O ก็คือ 16 คูณ 2 นะครับ รวมกันก็ได้เท่ากับ 64 ใน 64 กรัมมีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบอยู่ 32 กรัมนะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ โจทย์บอกมาซัลเฟอร์ไดออกไซด์ของเราก็คือ 0.2708 กรัม ตรงนี้เทียบประหยัดทยางค์นะครับคำตอบก็ได้เท่ากับปริมาณของ S ตัวนี้ ดังนั้นนะครับ เปิดย้อนกลับไปดูนิดนึงโจทย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่าสารประกอบของเรา มันมีองค์ประกอบเพียงแค่ 2 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ Fe กับ S เท่านั้น ดังนั้นนะครับ เราหามาแล้วทั้ง 2 ตัว เราหามาแล้วทั้ง 2 ตัว แล้วก็ 2 ตัวนี้เนี่ยมาคิดเป็นร้อยละนะครับ ร้อยละของ Fe นะครับ ร้อยละของ Fe คืออะไร ก็คือมวลนะครับของ Fe ที่เราหามาได้ คือตัวนี้นะครับ นี่ หารด้วยมวลของสารประกอบนะครับ มวลของสารประกอบก็คือตัวเลขที่โจทย์กำหนดมา 0.2536 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 100 ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะส่วนเปอร์เซ็นต์ของซัลเฟอร์ก็เหมือนกันนะครับ เอาตัวเลขที่เราคำนวณเมื่อกี้มายกมาใส่ตรงนี้ หารด้วยมวลของสารประกอบ แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ ทีนี้ไอ้2ตัวนี้เนี่ยนะครับ2ตัวนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยมันต้องได้เท่ากับ 100 นะครับ เพราะสารประกอบของเราเนี่ยมีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดให้พวกเราลองฝึกทำดูนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านโจทย์แล้วนะครับ ลองเขียนปฏิกิริยาดูนะครับ เขาบอกว่าสารตัวอย่างจำนวน 0.5 กรัม สารตัวอย่างของเรา 0.5 กรัมนะครับ 0.5 กรัม 0.5 กรัม มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี C H O นะครับ เอามา 0.5 กรัม เมื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ เผาไหม้อย่างสมบูรณ์แสดงว่ารวมตัวกับออกซิเจนนะครับ ได้เป็นอะไรนะครับ ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ H2O นะครับ นี่คือปฏิกิริยานะครับ อันนี้ก็ลองฝึกทำดูนะครับ ลองฝึกทำดูนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ